เออ รึบยับเฮ็ด บ่ไหว เออ มาฮอดบอนยังอยู่บ่ไหวอยู่
เลย
อื
บ่ไหวก็บ่ไหวเลยซ้ำมันนี่เลย
ม
ไปช่วย จ้างข่อยบ่เอ็มร้อยขวดหนึงข่อยสิไปแก้ให้
บ่สิหมดแล้ว
เอ่ออีกอีกจะก้อน
สิเบิดแล้ว โอ้เจ้าก็ขวดเดียวก็บ่ยอมจ้างเนาะ
อีกจะก้อนบัดนี้
บ่
ฮะ
มันสิเปลืองน้ำมัน
เออเบิ่งมัน
เออ ห่วงห่วงน้ำมันพุ่นบ่ได้ห่วงเก็บร้อย
บ่ได้ห้องเรียบร้อยห้องน้ำมัน
เออ เออ
อ่าหาเงินมาได้สี่นาที
เมื่อวานนี่เอารถเบาจิตเพิ่นแก เออคือ
นอนแน่
เฮ้อ
นอนแน่เอาเงินหน่อย
เออยังอยู่อย่าเฝ้าจวดเพิ่นได้น่ะเนาะ วานนี้ให้เกิกวานนี่
ตีแต่บ่ตื่นแน่น่ะ
เออ
ดีขนาด
เออ ยัง ยังยังไปเอาอีก อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมา ในมือนี้พี่น้องเนาะก็ จอดเทเลอร์อยู่เนาะทางไอเตียงพี่น้องเนาะขึ้นมาเยี่ยมมาเยือนเนาะ ด้านบ้านเยือนซานเนาะของสาวจอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย นะครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาฮอด แล้วก็ไปโรงเรียนต่อเนาะไอ้เราก็ยังสิเดินทางต่ออีกได้พี่น้องเนาะ พูด จวดแล้วเนาะ ฮะหันหน้าหันตากันมาทางด้านเทือนซานสาวจอยเพิ่นเนาะ วันนี้ก็ได้มานำกันสองคนกับทางเบาต้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวทางสร้างเพิ่นมื้อนี้พากันเฮ็ดอีหยังมือที่นี่เนาะ อ่าบัดที่นี่คือว่าบึ้นบึ้นอยู่เนาะจวดจวดอยู่ อ่าโต เฮ็ดบันไดต่อบัดที่นี่เนาะ
ไปต่อื
อ ม นี่ดอ จังไดบันคนเล็กคนรอเฮ็ดหยังบัดที่นี่
ไปก็สบายอย่างนี้
โอ้ เออโธ่ เฮ็ดทั้งข้างนี่เนาะโอ้ต้องเทต้องหยังแน่บ่ บ่ได้เท จวดนี่เลย แต่ว่ามื้อนี้สามคน เฮ็ดสามคนบ่พอ
คน
สี่คน อีกคนหนึ่งโตนงานแหละ
บอกคนยังไปสังฆทานจะหน่อยก็มาเนาะ
โอ้โดยโดยโดย ปาดก้อนกุ้มอยู่เนาะ โอ้ยดังฉะนั้นวันไหวอยู่นะเห็นได้ใช่เนาะ อ่าถูกแล้วแล้วบ่ทางในพอ เรียบร้อยแล้วโอ้เบิ่งก่อนฉันเนาะ อืมดักจวดจวดคักลีนี่ อ่าโธ่ โอ้ห้องน้ำนี่อาจจะเอาประมาณนี้เนาะ อ่าโธ่ คักคักคัก โอ้โธ่ คักลีพี่น้องเนาะ ก็บ่ห้อมได้พี่น้องเลยเนาะ อ่าโธ่ โอ้ย <laughs> เย็กชัยก็ยังบ่ถึงพี่น้องเลยสูงสูงคักคักคัก เนาะ ระวังแต่ตัวนี้เด้อนี่พี่น้องเนาะเที่ยวเข้าเที่ยวออกนี่ ตามโป๊ะเขานี่เอาอีกแล้วโอ้ ด้านหลังพี่น้องเลย เหยียบได้กับบ่นี่เนาะ สียังอยู่เลยพี่น้องเนาะเหยียบซี่ชวนรุดไปอีกเป็นโทษอีกเนาะ อ้าวโธ่ ด้านในพี่น้องเลยเนาะ ทั้งหลังเฮ็ดเช้านี่บ่บันไดนี่ โอ้มื้อเช้านี่เลย อาจจะยังเหยียบบ่ได้เนาะ
อ่าเราลูกเบิ่งกัน แม่บ่เวียดเหี่ยวก็เตี้ยวอยู่
บ่ได้กินดอก
เป็นตาเป็นหัวอยู่บ่
บ่ได้กินเชื่อข่อยนี่
บ่ได้กินโอ
เออ้
ยเนาะ อย่าประมาทเด้
<laughs>
โอ้สบายดีเด้อพ่อเด้อ เอ้ย ได้ทางจ้อยเพิ่นไปใช้มื้อนี้อยู่บ่มื้อนี้
โอ้
เอาดินบล็อก
แหกเลยเลยได้เลย
โอ้บล็อกบ่พอซั่นบ่
แหกเลยเลยเลย
โอ
เออเบิดเบิดบ้ล็อกเลยเนาะ
บล็อกบ่พอ
เออ
ขนาด
เนาะ
ใส่จ้อยแมวบอกเงียน
เอาไปเอาเข้าไปล่ะ
กับช้างนี่แหละ
โอ
อื้
พากันเอาล่อบ่ไปอยู่เอา
ม ประมาณจะก้อนเด้นะ
เช้าสามสิบ
ปอ <laughs> เช้าสามสิบก้อน
นี่ก็ร้อยหนึ่งยังพอ
เอามาเท่านี้ร้อยหนึ่งยังบ่พออยู่
เออ
ป่าอุ้ยเนาะ เมื่อวานนี่บ่แม่นนั่น ได้รถบ่จิตบ่ไปแก่เอาเมื่อวานนี่
อืมอืมเมื่อวานนี่แหละ
โอ้
อื
บ่
ม
ยังยังบ่พออยู่เนาะ ว่าได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่เมื่อวานนี่แกบอกให้สาวจ้อยเพิ่นเมื่อวานนี่ซั่น หัวอันหัวบันไดนี่เฮ็ดเต็มห้องเลยเนาะ
กว้างถึงเลย
ครับครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้เฮ็ดจะขันก็พอสามบ่ สามขันอืม เพื่อนสาวต้าจะขันบ่ตาสามบ่หรือสี่สามกันบ่
สามไปเลยเถอะ
ครับครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นพอเฮ็ดคู่ที่เนาะ
เออ
อ่า
บันไดเนาะ
เออ
ถ้าบ่แม่นสามก็แม่นห้ารู้แล้ว
เป็นเฮ็ดที่พี่น้องเอ้ย
เออ ถือว่าบ่นับกับตัวเพื่อนเนาะนับแต่ตัวขันนี่มัน
มาบ้านดงบุญยางคือเก่า
สูงต่ำเป็นชั้นนี่เลย
เรียน
ไล่เฮือน เฮือนเฮือนต่ำมันก็ได้สามมันก็
เออ
ขอกราบทักทายสบายดี
มันก็ต่ำกันได้ไง
มีมีบนิดหน่อยนึงนะเนาะ
ทุกคนพี่น้องเนาะ
เออ
ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่า
ตัดอีกบ่นะ น้องโอกอีกแล้วบัดเนาะคนกุ้ม ฮ่าสาวจ้อยไฟ นี่เนาะ <laughs> ทางสาวจ้อยยังไปเอาบล็อกพี่น้องเนาะอืมอยู่ทางด้านโรงเรียนอ่ะ หันหน้าหันตามาเบิ่งทางบันไดด้านหลัง อืม หนึ่ง สอง สาม เนาะ อ่า สามขั้นแต่ว่านี่อ่า เอาเต็มสามก้อนกว้างกว่าประตูเนาะ อ่าพอดีงามพี่น้อง พอดีพอดีเนาะ ไปครับ เนาะอืม งามได้งามได้ อืม มืดมือแล้วก็บันไดกันเนาะเพื่อเอาดินเอาดอนเขาอีกอืม ที่อย่างเรียบร้อยแม่นบ่พอ เออ เปิดมือ <laughs> ใครอยู่ดินก็อยู่ใกล้เนาะ คุณ เสียเต้นๆมาแล้วน่ะเนาะ ทู เมื่อยแล้วบ่เมื่อยแล้วบ่ แน่ <laughs> โอ้ กระสืบกระเซ้า โอ้ยเนาะโอ้ห่วย <laughs> เออ รับยับเฮ็ด บ่ไหว เออ
แล้วฮอดพี่
มาฮอดบอนยังชั่วบ่ไหวอยู่
เลยสบายดีเด้
เลยเลย
อื
อ
บ่ไหวก็บ่ไหวเลยซ้ำมัน
ม
เดี๋ยวช่วย
นี่แหละ
นะ
จ้างข่อยบ่เอ็มร้อยขวดหนึงข่อยสิไปแก้ให้
บ่สิหมดแล้ว
เอ่ออีกอีกจะก้อน
สิเบิดแล้ว โอ้เจ้าก็ขวดเดียวก็บ่ยอมจ้างเนาะ
อีกจะก้อนบัดนี้
บ่
ฮะ
มันสิเปลืองน้ำมัน
เออเบิ่งมัน
เออ ห่วงห่วงน้ำมันพุ่นบ่ได้ห่วงเอ็มร้อย
บ่ได้ห้องเรียบร้อยห้องน้ำมัน
เออ <laughs> เออ
โอ้ยสบายดีสบายดีฮะ อ่าหารถมาได้สี่นาที
เมื่อวานนี่เอารถเบาจิตเพิ่นแก่ เออคือ
นอนแน่
เฮ้
นอนแน่เอาเงินมา
เออยังอยู่อย่าเฝ้าจวดเพิ่นได้น่ะเนาะ วานนี้ให้เกิกวานนี่
บ่ตีแต่บ่ตีแน่น่ะ
<laughs> เออ
เสียงดีขนาด
เออ
คือการ
ยัง
เดียวนึง
ยังยังไปเอาอีกเออ จะเอาจักก้อน
แปดยังแปดก่อน
อีกแปดก้อน อืม
ว่างานละนอน ให้กว่ากว่าเด้อ
อีกแปดก้อนมันบ่ยอมบ่ยอมมาจ้างรถบอต้าอีก โอ้ย
ผู้มาเองล่ะวะ ผู้แก้เพียจะก้อนมาเวียนนะ
สอง สี่ หก แปดสิบก้อน
สิบก้อน ได้เท่าไหร่สิบก้อน
เจอสิบก้อนสามสิบก้อน นี่อีกแปดก้อนดิ เออ
ห้าสิบเจ็ดสิบแปด
ความความสูงจะจักเซนใช่บ่
สิบปลายเซนสิ ขันหนึ่ง
ก็หัวบันไดนี่ก็มีอยู่ดอกประมาณ สี่ห้าสิบจำบ่กลัว
เออ
เนาะ
พุ่นแหละนับเบิ่งให้แถวหนึงจะก้อนนี่ แนวหนาใหญ่เลยเนาะ
สอง สี่หกแปด
แปด
เจ็ดก้อนเจ็ดก้อน
แบบแบบเพิ่นไล่ใช่กับหน้ากับอัน
เออ
หน้าก็
กระเบื้องเลยจังเนาะอ่าหน้า
กระเบื้องเลยเออหน้าสี่
อืม
กระเบื้องหน้ากระโลเลย
สิบเด้
แทกมันรู้ป่ะนี่
แบบบ่ได้ตัดเลย
โอ้
ไล่ไล่
อ๋อ
อ่าโอโอเคเด้อเพิ่นไล่ไว้รถ
แม่น
มันจังบ่ได้ลิกติ๊กตอก
เออยังบ่ได้ตัดเนาะมาแล้วติดใส่ติดใจเลย
แม่นแม่น
สามสิบ
สาวสาวแปะ
เนี่ย
สาว
ตัดหนาวแปดก็ปกติทึกแล้วเนาะ
ตัดตัวนี้ตัดตัวลุ่ม อ๋อตัวลุ่มเอาตัวนี้ลูกใส่นั้นมัน มีชูงโพเนาะ
แต่บ่สูงเลยเอาตัวนี้ขึ้นพี่ก็พอดีอยู่เนาะขนาด
เอาเอา
ต่ำโพดตัวนี้ตัวนี้น้อยโพด
ตัวนี้มันนอก
ฮะ
หน้าตัวนี้มันนอก
อันนี้ก็เธอเนาะ
เนาะบาน
แต่ว่าเอาขึ้นอีกก้อนหนึ่งผู้ดีเลยจ้ะ
โอ้ยวิทย์เลยได้บ่ตา
ก่อนนึงมันก็เพียงกันกับตัวนี้ก็เหมือนคดีนั่นแหละ
ท่วมมันท่วมคานเด้
โอ้ยเพียงคาน
แม่น
เพียงคานนี่แหละ
หรือว่าตัดครึ่งพอดีไปจักน่ะเอาอีกก้อนหนึงมาตัดครึ่งเปลี่ยนเฮ็ดละ
เอาอีกว่าตัวนี้
หักออกอีก
หน้าหกเนาะ
อืม
<laughs>
เอ้า
เอาอีก <laughs>
อันตัวนี้พอดีแล้วว่าตัวลุมในตอนนึง
อืม
ดีป่ะ
อืม
นี่ฮะ
ยากกว่าโทได้บันไดกันเนาะมันว่าบ่ยากเด้พี่น้องเอ้ย
บ่เรากอดตรีก่อนคันบ่กอดก็ไปแยกเนาะ
ไหลไปไหลไป
ไหลลงมาเลย
อืม เออ
ก็แต่ตีนขึ้นถึง
เอา
ก็จะตีไล่ขึ้นบัดนี้
เอามาออก
เออที่จริงเอาแต่ถึงลงมาโอ้ย เนาะ
เนี่ยก็ยังมาออกมา
มากกว่า
มาออก เดี๋ยวนี้ก็สิตัดเข้านี้แล้วบ่นี่สิบ่เป็นกันไหนแล้วบ่นี่ตำแล้วตำเลย
บ่ตัดแล้วขุดลง
เออ
คุณลงก็ตำคือเก่าแล้วหยับลง
คุณลงก็ตามคือเก่า
เอา อันนี้ให้มันต่ำไปเลย
เออ
บ่อ่าโอ้เนาะแต่บ่
สำคัญกับ
ว่าเตียงข้างนะ
สำคัญกับพื้นนี่แหละ
หน่อย
อันโตโตคันรูปมันนี่ อันนี้อันนี้ว่าว่าความมากเกินโตเด้อเอาสูงก้อนหนึ่งพอดี
นั่นแหละ
เอาเผื่อมันน้ำในเนาะกี่ตมกี่พงยามน้ำบุญนะ
เออแม่ เอานี่เฮ็ดใส่นี่นะมันบ่ถูกใส่นี่
<laughs>
มันไปได้สามขั้นกันไปเฮ็ดสองขั้นก็สิสูงอยู่ดอก นี่มันเป็นสามขั้น
เอ๊ะกะ แหกเอานะแหกบล็อกเอานะ
นั่นแหกเอานี่ นี่ซ้ำนี่พอดีพอดีนี่ยังต่ำนี่นี่ กันไล่ใส่เอือด
บ่ย้านดอกมีอันแต่ผู้เป็นๆ
โอ้ยมาเราจบมาแต่ไทยผู้เจ้าชื่อว่า
แหน่ว่ะ
ของขี้ขี้บ่ตาโอ้ย ธรรมดาใช่นี่
มันจบมวยง่ายธรรมดา
<laughs> ในเบิดนะใช่นี่
เว้าแล้วก็บ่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 แม่นว่าเว้าเนาะส่วนหลายนี่ ผู้ใดก็มีแต่ไปอันเฮ็ดงานก่อสร้างทางฝั่งไทยก็กลับมาเนาะแล้วก็ได้อาชีพติดไม้ติดมือ
เออกลับมากับผู้ใดที่มันผู้บ่ใดก็มี
เอ่อบางบางคนก็ไปแล้วก็
ผู้เป็นผู้บ่นะเนาะ
คนปูนชื่อก็มีเนาะ
โอ้โห
ช่วงช่วงช่วงนั้นถ้าพ่อไปเฮ็ดอยู่ไสท่ะ โอ้
เราผ่านงานมาหลายบ่ตา
บ่ถ้าพ่อปีนั้นเฮ็ดอยู่นี้แถว ยังก็เพิ่นว่าแถวหนองจอกบ่ หนองจอกมินบุรีแถวนี้แหละได้ยินเพิ่นว่า
แถวมินนี่บ่เจ้า
ใจว่าไปว่ามาเออเฮ็ดน้ำกันว่าซั่นหมู่เดียวนั่นแหละว่าซั่นเอาอีกแล้วเนาะ ว่าแต่โอ้พบเจอผู้เชี่ยวข้าง <laughs> ที่ยิ่งใหญ่
บ่ว่าบ่แม่นเว้าได้คนคนลาวก็หลายเด้ตะกี้
เอาเลยตัวนี้เนาะ เด้อ พอดีเนาะ
ไป
อืม
เพื่อติดกะโหลอีกติ
ติดกะโหลกเล่นขึ้นดีแกฮะเนาะ
โอ้กะโหลก็บ่แม่นห้ามิลพุ่นจ้ะ
มัน
ฮะ
มันเครื่องบ่
เซนครึ่งโอ้โหเซนครึ่ง
เช็ดอยู่แล้ว
หนาเลยไหมเนาะ
ได้บัดนี้เนาะ อืม
แต่ว่าเฮ็ดคู่นะมันคลำบ่พอเฮ็ดว่ามันได้
คนบ่เคย
เอ่อ
เออ
เพราะว่าก็เคยได้ยินผู้ใดเว้าก็มีมีแต่ว่าบ่ให้เฮ็ดคู่
เฮ็ดขี้เนาะ
เฮ็ดขี้เฮ็ดกันได
อยู่
ที่
เอา
คู่มันนี้
อยู่ ที่อยู่กูนี้
เออ
ก็เลยให้เฮ็ดคีกบาดนี้ อ่า
ขี้อยู่คู่ไป
ๆนำสมบัตินำสมบัติคือเสาเฮือนนี่ก็คือกันบ่หรือหรือหรือ
สิบสอง
สิบสองเนาะจำเสานี่ต้องเป็นคู่แม่นบ่
ปันปันว่าเก้าเช่าก็มีบัด
สิบห้าก็มี
นี่ใดก็ได้บ่ได้แต่อันสามเสาชื่อจักแล้วข่อยว่า
บ่ได้แต่เช้านึง
เออ
มันตั้งอะไรเนาะ
เสาหนึ่งกับสามเสานี่บ่ได้เนาะ
ตั้งได้อยู่มาเฮ็ดบ่ได้เอาเฮ็ดได้คือกันเพื่อนนั่นนกตั้งแต่
เออ
สองเช่า
เช้าเดียว
เออเดียวก็ได้เออ
บ่เพื่อนเฮาก็ได้แต่มันใหญ่
เออ
เออ
เอาข้างมาเช้าบน
เออ
อืม
สี่เมตร
เออ
เฮ็ดไปเลยแล้วเราไปไปไปเลย
เออเออ
เฮ็ด ได้หมด
ได้เมื่อแล้วขัดเช้าที่นี่ไปหาพุ่น
ไล่ ไล่ไปซื่อๆกันมานี่
บ่
ชำเฮือนกันเช้าก็ได้ชำลังคามันกัน
บ่ ใหญ่เห็นน้อยเห็นหนึ่งก็ได้
เฮาจังมั่นใจ
บ่จำได้เสามันนั่นจำมันว่า
เออ
นี่นะแบบเฮาเอาเฮาเฮาเอาทอนว่าตัวที่เอาลงของน้ำนะเนาะ
เออ
เทปูนลงอ่ะเนาะเออ
เออทำมันได้
เฮ็ดเสาเดียวอีก
เออเสาเดียวก็กล้าอยู่ทำนั่นน่ะ
เช้าเดียว
นี่ก่อคือชาวโซ่นี่
เออ
สิเลย
ใช้เล็กหลายเนาะ
เออ
เล็กๆหลาย
หมู่คู่สิกล้ามาหาบ่ละบัดนี้
บ่ครับบ่แพ้เอาท่อคือคือจะว่าเนี่ยเอาท่อลอยหั่น
เนาะ
เออ
ชานเล็กนี่เอาท่อตะกวบลงกวบลงเทลงท่อฮะ
เอาอยู่พากันเฮ็ดเดือนเสาเดียวละบัดนี้โอ้ยเนาะ
เขาจะสร้างนู่นได้ได้ออกแบบ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดเสาเดียวดีก็ว่าคล้ำได้เนาะ
ใส่ข้างก็ค้ำไว้คือกันค้ำที่เช่ารถ
คำคำนี่ คำนี่
ค้ำเช่ามัน
แล้วจ่ายใช้จ่ายเนี่ย
เออใช้จ่ายเอา ติ้งไปให้
จริงจังดีแล้วบาดเนาะ
จริงจังแล้วไอ้
ยันยันต่อไปยันสิมีผู้เฮ็ดอยู่นี่ต่อไป
จังแต่เช้านี้ เออมีนั่นนี่กูเห็น
ต่อไปสิมีผู้เฮ็ดอยู่
ฉันเห็นผู้หนึ่งเฮ็ดมันงามแล้วกันแล้วมัน
แต่เก่าได้เคยบ้านเฮาบ่เคยมีนี่แบบนี้
เออ
อ่า
มันอีกยังมีเนาะ
เพิ่นมาส่งมาแต่ประเทศนอก
อืม
เอ้าแต่สองสามปีขึ้นหลังกับบ่ได้มีได้คนอื่นชงหมู่เด้อ
อืม
ชงมาหอนเนาะ
เออ
จงมาฮอน
มีแต่
อันนี้ชงมาฮ้อนก็งามคือเก่า
เออ
อ่า สิฮอนสิยังก็งามคือเก่า
งามคือเก่า
อ่าแต่ว่าบัดนี้เพื่อนเพื่อน
ตกแต่งให้มัน
อืม
เพื่อนเวลาบ่คนอื่นตัวนั้นเออเด็กเด็ก
เป็นเวลาหรือเป็นลีลา
ตะกี้หันเขาส่งมามีแต่เห็ดลังกุบ
เออ
อ่า
เนาะ
ส่วนมากมันจะแบบนี้นี่
บัดนี้
ลังกุบเนาะ
ลงเวลา
อืม
มาที่ประเทศนอกเขาเอาใส่ลังกุบ
อันนี้กับประเทศนอกกันบ่นี่
ตะกี้ตะกี้แบบนี้
อ่า
เบิก
บ่แม่นบ่ได้มาดอกประเทศนอก
อยู่แถวมินแถว
มามาแต่บ้านเฮาเนาะ
นี่
มาบ้านเขาเองเนาะ
สารวันหลายด้วยอยู่หัน
โอ
เอ้อ
แบบเขาเช่าเฮือนอยู่
อืมบ่ได้ยินนะ
เช่าหอกอยู่รอถางานเด้
ได้ยินนั่นเพิ่นสอนให้ฟังอยู่เนาะเพิ่นว่าแถวนั้นนี่หลายตะกี้
หลายคนเขาหมอกพม่า
อืม
กลางคืนมาในจนบกล้าออกเลย
อืม
ยันยันถือตีตีกันอ่ะ
โอ้มีแต่ผู้ชายเนาะ
โอ้ผู้ชายนี่เขาเช่าห้องขนาดรถ
อ่าๆพอเนาะบัด
ซุปเปอร์ใหญ่นะออกรถอยู่ผู้ผู้ผู้เอก
โอ้ยไหนหุ้นบ่บาทนี่
ก็ยังด่าก็ต้องถึก
เออ ถือว่าบ่ธรรมดาเลย ได้ใช่จ้อย เมื่อยบ่ข่อยเว้าอยู่ซำได้เอ็มร้อยข่อยขวดนึงยังบ่เมื่อยวันนี้เนาะ แต่ว่าเป็นจังได๋อันผลงานเฮาน่ะเป็นแต่อันได้กินอยู่บ่
เหี่ยวเบิดแล้วข่อยบ่ได้กินดอก
ฮะ
เยอะอยู่
นำไปแล้วเป็นแต่ติดอยู่บ่เจ้า ติดเนาะ
โอ้ก็ขึ้นนะ
พันธงนี่
<laughs>
อ่าใครอยู่ใช่
แบบเขาอยู่รอหางานไทยไทย
มื้อนี้ก็มาพ่อคนเวียดที่เก่าสบายดีเด้
อืม
มีเวีย
อบ่าวเวียด
โดยโดยสบายดี
แต่ แต่ว่ามันจะมีคนไทย
มาแต่ทางไหนเดี๋ยวนี้
แต่เฮือน
มาแต่เพื่อน
เออยังบ่ได้ไปจั่งใดดอก
บอกเออไปหาน้องลูกปอกลูกปลา
เขาเขาจะไปว่าแก๊สหนึ่งร้อยเช้า
บ่อย่าละอย่าไปแล้วเออ
เขาไปจ้างคนเราแก๊สละร้อย
บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
แบบนี้นะ
เมื่อบ้านเป็นได้ติ
<laughs> แม่นมื้อหน้ามื้อไหนพุ่นละ มาเจ้าจ้อยเพิ่นก่อนคิดฮอดเพิ่นแหละเนาะบ่ได้มาหาเรา
เขาไปลงเอา
สาวแตวเนาะ
มาวันนี้ก็บ่พอละ
ไปใช้คือว่าบ่พอ
โอ้ยเราไปโรงเรียนวานนี่
โอ้
เออ
โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นหน่วยบ่
หมดบ้าน
โรงเรียน เบิดบ้าน
เปิดบ้าน
โอ
ไป้จะลงลงบ่มีฮะ
ใช่ว่า บ่ไปจักดีเลยก็บ่ได้เนาะ
ใครบ่อยากลง
บ่ได้แล้ว
ลงคนบ่ได้ว่าบ่
บ่ได้เด้
ว่าคือกันนะหมู่บ่ลงเนี่ยเฮ็ดได้
เว้าเว้าก็ได้แต่เว้าเนาะหมู่ไปนำ
ในบ้าน
อืม
ในในในบ้านเพิ่นจดชื่ออ่านเนาะเด้เพิ่นบ่ลง
มีแต่หมายติ๊กเอ่อรายชื่อเตรียมเก็บเงินนั่นแหละอยู่บ้านนี่เจ้าจ้อยได้เสียจักเงินเจ้าจ้อย บ่ได้เสียใครนี้เนี่ยนะ
คนพิเศษเราอะ
หนึ่งบ้านนี่มันติ๊กไว้อยู่ทางบ้านนี่
ตาประเจอเลยติ
โอ้ย
โอ้แสดงว่าสาวจอยยังยังบ่ได้มีได้หรอเนาะ
เนาะ
มีแล้ว
คันคันนี้บ่ของเจ้าจ้อยนะ
เพิ่นให้ไปซื้อใหม่
เออ
ไม่ได้ซื้อมาวาน
ออกรถใหม่เลย
มาวานนี่รถนี่
เออ
โอ้
เบิ่งหยอกๆแล้วผูกแขนนะบ่นี่
เข้าโรงเรียนในขั้นนั้น
มาแต่เซปู
เอา เอาเอาดีใจนะ
แต่พันเท่าใดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะฮอดพันอยู่บ่บ่
เนาะ
สามแสน
สามแสน
สามแสนนั่นเลย
สามแสน
โอ้
มันก็ถือแค่นั้นแต่ว่า
ข่อยนี่ว่าแพงเลย
สามแสนบ่ยังยังยังบ่ฮอดห้าร้อยเนาะเป็นสามแสนกว่า
แม่คือคือกับบ้านเฮาเนาะบ่
เออยังยังยัง
ห้าร้อยกับสามแสนเช้าบ่สามแสนสามสิบบ่
แม่ เออ
ห้าร้อยสามแสนสิบห้าพัน
หลุดเองหลุดแล้วบ่นี่
เออสามแสนสิบห้าพันห้าร้อย อยากให้มันลดลงร้อยหนึ่งอ่าเท่าห้าพันอยู่
ว่าหันเจ็ดแสน มาว่าหันเจ็ดแสนพุ่นเนาะ
แต่ตะกี้แต่ก่อนเลยนั่น
เออลงเลย
สองแสนห้า
เออนี่ได้เออ
ห้าร้อยบาทเนาะ เงินยังไม่พุ่งกว่านี้เลย
แต่เก่าห้าร้อยบาท
แต่เก้าห้าร้อยบาท
สองแสนห้า อ่า
เจ้าสิเหลือจักบอกบาทนี่บ่เหลือบ่
บ่เหลือแล้ว
บ่
ขอยันยังบ่พอกัน
เรือก็ป้ามันนี่ เออ
บ่พอก็ใช่ไปเอาเฮียนอีกแล้วเนาะ
ไล่เรือไปเอาเลยว่ะ
เวียน เวียนสาวจอยแล้วอีกแล้ว
ว่าใช่บ่เวียดได้ไปเอาให้บัดนี้
เออได้ได้ได้บ่ยากดอก ลองเว้ากันกับเราอยู่แต่ว่ามันคุยกันบ่เข้าเรื่องมันหลดเราเลยไปก่อนกินนี่
โอ้ยเราบ่มีเอ็มร้อย ร้อยระเบิด
เดี๋ยวเบิดเล็กบ่คือพากันมาเหยียดเอาเล็กนี่บัดที่นี่
แล้ว แล้วประหยัดน้ำมันล่ะว่ะ
เออ <laughs> ยันรถเบิดน้ำมัน
อืม
บ่ได้ห่วงเอ็มร้อยดอกยันรถเบิดน้ำมัน
บ่ต้าเนาะ ต้าเบิดน้ำมัน
เดี๋ยว อ่าของน้ำมันก็แพงแค่หูเนาะ
ขันน้ำมันบ่ต้าเบิดไปสิได้มาหาเราเลยเนาะ
โอ้ย แต่ว่าถ้าพ่อก็ไม่เติมให้ได้กูนี่
กินลายบ่ได้ได้สาวจ้อยแล้วเอาอยู่มื้อนั้นฮะ
ฮะ
เราบ่ได้ยันเอ็มร้อยเบิดแล้วว่ะเป็นห่วงช้าง
อ่า
ยันช้างชอกเฮือนสิบ่แล้วแล้วว่ะ
ก็
ไม่ได้ด้วยเบิดห่วงสร้างแค่ชอบ
เอา
ยันช้างช็อกแล้วว่ะ
จะสร้างช่อง
เนี่ยช่างชอบช่างไว้
เราบ่ได้ห่วงอย่างใดเราห่วงช้างยันเฮือนบ่แล้ว
ได้กินนี่มัน
เอาให้เราเพื่อนเด้ตอนแรกมื้อน่ะเก็บไว้ก่อนเราอ่ะ กินลายบ่ได้แล้วว่ะ อืม
จะเริ่มชอบคนละทางเลยก็ได้
จะลืมช็อก
มาตัวยาวมัน
อ่า
ตีแต่มันหน่อยโพดเนาะ
ตาก็ช็อกนะ
เออ
เออบอก
ตาก็อยู่
บอกกล้ากินทั้งวันเลยหลาย
นานนานนานบ่แล้วก็ถ้าว่าเอ็มร้อยนี่เขาเขาเพิ่นถาม
เออมื้อแรงบัดเที่ยสิว่าเป็นหยังบ่รับบ่นอนเลย
มือหนึ่งสามขวด
อยากกินฮอดผู้ชาวอยู่พุ่นไปจังเนาะ
เอาแล้ว
ทางไหนอีกบาดนี้ เอาหาคนเอาไปขึ้นออกเลยเนาะ
เออ
เป็นสร้างมาหลายปีแล้ว
โอ้โหหลายด้วยบ่
จ้า
จนเรือแม่เนาะ
เจ้าจ้อย มันจะไปเก็บไข่น้ำแตะมาใส่ไปจัก มือนั่นสองหน่วยหนึง
เฮ้ยเราเอามาเพิ่มใส่บางหันดิ
เก็บมาเพิ่ม
ตู้มันมา
เพิ่มใครเพิ่ม
เออไข่เพิ่ม
โลนึงพอดี
ฮะ
โลนึงพอดี
สิบสองหน่วยเลย
เพิ่มมือเดียว
มาหู
เพิ่มมือเดียวเด้เพิ่มมือนี่
มันออกมือจากหน่วยเนาะ
วะวันชื่อที่สองหน่วย
<laughs> วานนี่สองหน่วย วานนี่ข่อยจ่อเบิ่งอยู่เห็นได้สองหน่วยวานนี่กะ
ไว้ ขนาดเนาะแพ้ไว้แล้วแบบนี้
จังว่าสาวจ้อยรักใครที่จัก
หืม
เนาะ
<laughs>
โอ้โห
เราเอามาใส่เด้ว่างั้น
โอ้เอามาให้เพิ่ม
เดี๋ยวสาวจ้อยมักอยู่บ่นี่ พอดีแล้วบ่พอดีแล้วบ่ เชือนว่ายังบ่พอดีให้ช่างมันเพิ่มให้อีก <laughs> เอาจักถอยออกมาอีกจักสองคันนี่พอดีห้าคันเลย <laughs> เจ้าย่อหลายจังเจ้าจะได้ไปขนบอกอีกเนาะ เออเป็นลมได้เหยบัดนี้ หงายท้องข้างล่างไงเนาะ
คันว่าเป็นเฮาหันบ่หาเฮ็ดบันไดก็ได้
อืม
ขึ้นบ่ได้ก็ได้
เอ่อแบบยวงขึ้นเลยก็ได้ บางเทื่อบางทีลงมาตอนคืนเนี่ยสะง่วงกีตานอนว่าแต่จะเหยียบบันได
โอนตุ้ยเลยเนาะ
สระแงงเลยนะเจ้าเอ้ย <laughs> เออ เฮ้ยคนกุ้ม
กินสมบ่
กินชมโอ้ยอย่าเผาก็เฮ้ยเจ็บท้องนะมีชวนกินชมเนาะ เออ
เจ็บท้องกับบ่ยากดอกบ่เวียเลยมีปลาอยู่ปลากวางอยู่
โอ้ยยุงกับพญายุง
โอ้ยถ้าบ่อยากบริจาคเลือดได้บ่
หญ้ายุบกับพ่อพญาหญ้ายุบ เออ โว้ยบริจาคให้ผู้เพิ่นขาดเขินเลือดลีพุ่น บริจาคยุงไม่ได้เป็นไข้เลือดออกกันแล้ว เออ <laughs> เออ คนกุ้มเนาะโอ้ยพี่น้องเลยอ่าให้สร้างเพิ่นเฮ็ดนี่ก่อนเดี๋ยวเอาพลังให้เพิ่นเนาะ อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีเด็กที่ได้ขอตัวลำลาพระจากซะก่อนเนาะ ถ้าประการใดต้องขอโทษขออภัยนะไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี